สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลชุดใหญ่ที่เพิ่งได้มาเลยครับ เป็นเรื่องความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เอ่อถ้ามองเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นแค่เรื่องกระทบกระทั่งกันธรรมดาตามแนวพรมแดน แต่พอเราได้ขุดลึกลงไปในเอกสารพวกนี้แล้ว โอ้โห มันคือหนังคนละม้วนเลยครับ มันมีทั้งเรื่องการทูตที่แบบเชือดเฉือนกัน มีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาล และที่พีคที่สุดเลยคือ มันดันไปเกี่ยวพันกับเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระดับโลก แล้วก็การเมืองภายในของเราแบบเต็มๆเลย
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลที่เรามีมันเหมือนจิ๊กซอว์หลาย ๆ ชิ้น ที่พอเอามาต่อกันแล้ว มันกลายเป็นภาพที่น่าตกใจมาก คือจากแค่แถลงการณ์ตอบโต้กันไปมา มันบานปลายไปถึงขั้นยิงจรวดใส่บ้านคน มีผู้อพยพเป็นแสนเลยนะคะ แต่เบื้องหลังเสียงปืนพวกนั้นน่ะ มันมีเกมที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ ทั้งแรงกดดันจากมหาอำนาจอย่างจีน แล้วก็เอ่อการเมืองภายในของทั้งสองฝั่งที่กำลังเปราะบางสุด ๆ เลยค่ะ
ครามอย่างอื่นกันแน่ แล้วมันไปถึงจุดที่คลิปเสียงหลุดแค่คลิปเดียว ล้มรัฐบาลไทยได้ยังไง เรามาเริ่มจากจุดที่ไฟเริ่มก่อตัวกันก่อนเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
เรื่องมันเริ่มอุ่นๆ มาตั้งแต่ต้นปี สองห้าหกแปด เลย เป็นเหตุการณ์เล็กๆ ที่เหมือนโยนไม้ขีดลงกองฟาง ตอนเดือนกุมภานะคะ มีรายงานว่าทหารไทยไปห้ามนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา ร้องเพลงชาติ ในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งตรงนั้นก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ทับซ้อนที่ยังคุยกันไม่จบ จากนั้นอีกเดือนเดียว เดือนมีนาคม ก็มีเหตุการณ์เผาศาลาตรีมุขที่สามเหลี่ยมมรกตฝั่งไทยบอกว่าเป็นอุบัติเหตุไฟป่ามันลามมา แต่อืมข้อมูลอีกด้านก็ชี้ว่าอาจจะเป็นฝีมือทหารกัมพูชาเพื่อเอาคืนนะคะ
เหมือนการแหย่กันไปมา
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งมันระเบิดขึ้นจริง ๆ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ช่องบกหรือสามเหลี่ยมมรกตนี่แหละครับ เกิดการยิงปะทะกันครั้งแรกเลยทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปหนึ่งนาย หลังจากนั้นก็ไม่ใช่แค่ปืนที่สู้กันแล้ว แต่เป็นสงครามน้ำลายผ่านแถลงการณ์ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยคือทั้งสองฝ่ายพูดกันไปคนละทิศละทางอย่างสิ้นเชิงเลย
ในเอกสารที่เรามีนะคะ จะเห็นจดหมายที่กัมพูชายื่นต่อสหประชาชาติเลยค่ะ กล่าวหาไทยสารพัดเลย ทั้งละเมิดข้อตกลงหยุดยิงก่อน รุกล้ำอธิปไตย ไปวางลวดหนาม สร้างนู่นสร้างนี่ในดินแดนของเขา แล้วก็ยื่นข้อเรียกร้องมา สาม ข้อ ให้ไทยหยุดทุกอย่างแล้วก็ถอนทหารออกไป พูดง่ายๆ คือปักธงเลยว่าไทยเป็นฝ่ายผิดเต็มๆค่ะ
ในขณะที่ฝั่งไทย จากแถลงการณ์ของกองทัพที่เราเห็น ก็ปฏิเสธเรียบวุฒเลย บอกว่าเราเคารพอธิปไตยของเพื่อนบ้านเสมอ แล้วก็ยืนยันว่าอยากจะแก้ปัญหาด้วยการคุยกันผ่านกลไกคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ เจ บี ซี ซึ่งตรงนี้ต้องอธิบายให้เห็นภาพนิดนึงว่า เจ บี ซี เนี่ยคือเวทีเจรจาอย่างเป็นทางการของสองประเทศเลยนะครับ ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องเขตแดนโดยเฉพาะ แต่กระบวนการมันจะเออช้ามากๆ เป็นการคุยกันของนักการทูต การที่ไทยบอกให้ไปคุยใน เจ บี ซี ก็เหมือนกับจะบอกว่าใจเย็นๆ อย่าเพิ่งยิงกัน มานั่งคุยกันตามระบบดีกว่า อะไรแบบนั้น
ซึ่งมันก็ไม่ได้ผลค่ะ เพราะสถานการณ์มันเดินไปอีกทางหนึ่งเลย จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้เลยเถิดไปไกล คือเหตุการณ์ในเดือนกรกฎาคม ตอนที่ทหารไทยสามนาย ไปเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง เข้า
ตรงนี้แหละครับที่น่ากลัวมาก ผมอ่านเจอในรายงานแล้วขนลุกเลย คือข้อมูลระบุชัดเจนว่าทุ่นระเบิดที่เจอเนี่ยเป็นของใหม่ ไม่ใช่ของเก่าสมัยสงครามที่ตกค้างอยู่ แล้วไอ้เจ้า พี เอ็ม เอ็น ทู เนี่ยมันเป็นทุ่นระเบิดพลาสติกที่เครื่องตรวจจับโลหะหาไม่เจอ จัดเป็นว่าอาวุธที่โหดร้ายมาก การเอาของใหม่มาวาง มันคือการส่งสารที่ชัดเจนว่า นี่คือการจงใจยั่วยุ และมันเรื่องใหญ่มากนะครับ เพราะกัมพูชาเป็นภาคีในอนุสัญญาออตตาวา ที่ห้ามใช้ทุ่นระเบิดชนิดนี้เด็ดขาดเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งซึ่งหน้าเลย และมันก็กลายเป็นฟางเส้นสุดท้าย จริง ๆ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมก็เกิดการปะทะเต็มรูปแบบที่รุนแรงที่สุด ข้อมูลจากบันทึกเหตุการณ์ระบุว่า ฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากก่อนด้วยการยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มเข้ามาในฝั่งไทยค่ะ
ผมดูรายงานความเสียหายตรงนี้แล้วมันน่าตกใจมาก เป้าที่จรวดตกมันไม่ใช่ค่ายทหารเลยนะครับ
ไม่ใช่เลย
แต่เป็นสถานีบริการน้ำมันปตท กับร้านสะดวกซื้อในอำเภอกันทรลักษ์ที่ศรีสะเกษทำให้ชาวบ้านเสียชีวิตไป แปด คน
ค่ะ
แล้วยังมีการยิงไปตกที่โรงพยาบาลพนมดงรักในสุรินทร์อีก คือมันมันดูไม่เหมือนการโจมตีเป้าหมายทางทหารเลย นี่มันจงใจสร้างความตื่นตระหนกให้พลเรือนชัดๆ หรือว่าเอ่อความแม่นยำมันแย่ขนาดนั้น
บทวิเคราะห์ในเอกสารชี้ไปในทางที่ว่าน่าจะเป็นความตั้งใจนะคะ การโจมตีเป้าหมายพลเรือนแบบนี้เป็นยุทธวิธีคลาสสิกเลย ที่ใช้สร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลฝั่งตรงข้ามโดยตรงทำให้ประชาชนรู้สึกไม่ปลอดภัย แล้วก็หันไปกดดันรัฐบาลตัวเองให้ยอมแพ้หรือเจรจา มันเป็นสัญญาณของความตึงเครียดที่พุ่งถึงขีดสุด และแน่นอนว่าเป็นการละเมิดกฎสงครามอย่างร้ายแรง ซึ่งการกระทำครั้งนี้ก็ทำให้ฝ่ายไทยตัดสินใจยกระดับการตอบโต้แบบที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ
ใช่ครับ ครั้งแรกเลยที่กองทัพไทยส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก บินข้ามไปทิ้งระเบิดโจมตีฐานที่มั่นของกัมพูชา มันคือการประกาศว่า โอเค ถุงมือถูกถอดออกแล้ว ผลที่ตามมาก็คือวิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่ ตัวเลขในรายงานระบุว่ามีผู้อพยพหนีตายจากบ้านตัวเองกว่า สองแสน คน มันไม่ใช่การกระทบกระทั่งแล้ว แต่มันคือสงครามย่อมๆเลยนะเนี่ย
ที่พอเสียงปืนดังขึ้น คำถามต่อมาคือ แล้วใครมีศักยภาพที่จะสู้ได้นานกว่ากัน ซึ่งบทวิเคราะห์เรื่องศักยภาพทางทหารของกัมพูชาก็น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ ตรงนี้เหมือนเป็นจุดหักมุมในเรื่องเลย คือใครๆก็รู้ว่ากัมพูชาซื้ออาวุธจากจีนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เอกสารเชิงลึกชิ้นหนึ่งวิเคราะห์ไว้ว่าอาวุธเทพๆอย่างปืนใหญ่ พี เอส แอล ศูนย์สาม ที่กัมพูชามีเนี่ย มันมีเงื่อนไขพ่วงมาด้วย คือมันไม่มีรหัสการยิง เพราะจีนเป็นคนคุมระบบอยู่
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับการที่คุณซื้อรถแข่งคันล่าสุดมาจอดไว้ที่บ้าน แต่คนขายเก็บกุญแจรถไว้กับตัว บทวิเคราะห์บอกว่ารหัสการยิง หรือซอฟต์แวร์ที่จำเป็นในการใช้งานอาวุธพวกนี้ ยังอยู่ที่ปักกิ่ง แล้วในสถานการณ์นั้น จีนกำลังแสดงบทเป็นกาวใจ พยายามให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาสันติภาพอยู่ การจะส่งกุญแจรถให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาไปซิ่งถล่มอีกฝ่ายจึงเป็นไปไม่ได้เลย จีนเล่นบทเป็นทั้งคนขายอาวุธ และกรรมการห้ามมวยไปพร้อมๆกัน
อ๋อ ซึ่งกองทัพไทยก็คงประเมินสถานการณ์แบบเดียวกันว่า เขี้ยวเล็บจริง ๆ ของกัมพูชาน่าจะถูกถอดไปแล้ว แต่ขณะที่การรบด้วยกระสุนดูเหมือนจะเริ่มมีข้อจำกัด ประเทศไทยก็เปิดแนวรบที่สองขึ้นมาทันที แนวรบที่ไม่ใช้กระสุน แต่ใช้เงินบาท นั่นก็คือสงครามเศรษฐกิจครับ
ผลกระทบมันชัดเจนมากค่ะ เรามีตัวเลขมูลค่าการค้าชายแดนที่น่าตกใจสุดๆเลย จากที่เคยเติบโตสวยๆ บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ในเดือนเมษายน พอไทยสั่งปิดด่านเท่านั้นแหละค่ะ ตัวเลขช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม ดิ่งลงเหวไปอยู่ที่ลบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ประเมินความเสียหายทางเศรษฐกิจรวมๆแล้วเกือบ หกหมื่น ล้านบาทเลยนะคะ
ถึงขนาดที่ฮุนเซนออกมาพูดผ่านสื่อแบบไม่แคร์เลยว่า ปิดไปเลยร้อยปี แต่ข้อมูลที่เรามีมันสวนทางกับคำพูดนั้นอย่างสิ้นเชิงเลยนะ บทวิเคราะห์เศรษฐกิจชี้ว่า จริง ๆ แล้วกัมพูชาเจ็บหนักมาก เพราะรายได้จากบ่อนคาสิโนตามชายแดน ซึ่งลูกค้า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นคนไทย หายวับไปกับตาเลย
อือหือ
และสินค้าอุปโภคบริโภค ในชีวิตประจำวันจำนวนมากก็นำเข้าจากไทย การปิดด่านก็เหมือนกับการตัดเส้นเลือดของตัวเองเลยคำพูดที่ดูแข็งกร้าวกับความเป็นจริงทางเศรษฐกิจนี่ มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ
มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามเดิมค่ะ ถ้าดูทรงแล้วสู้ยืดเยื้อก็ไม่ได้ แถมยังเจ็บหนักทางเศรษฐกิจขนาดนี้ แล้วกัมพูชาจะจุดไฟสงครามขึ้นมาทำไม นี่คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดมันดำดิ่งลงไปอีกระดับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของทหารกับนักการทูตแล้ว แต่มันเป็นสงครามเงาที่มีตัวละครลับอย่างพวกแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เอาล่ะครับ ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่ามันพีคมาก คือเอกสารหลายชิ้นชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่ามีแรงกดดันมหาศาล จากรัฐบาลจีนส่งตรงมาที่รัฐบาลฮุนเซน ให้จัดการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับพวกสแกมเมอร์ในประเทศอย่างเด็ดขาด เพราะคนจีนโดนหลอกจนเสียหายยับเยินเลย
และจุดแตกหักมันอยู่ที่การที่ฮุนเซนตัดสินใจส่งตัวเฉินจื้อให้กับทางการจีน เฉินจื้อคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดานะคะ แต่เป็นนักธุรกิจใหญ่ที่มีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งกับกลุ่มมาเฟีย สิบสี่ เค และมีสถานะเปรียบเสมือนลูกบุญธรรมของฮุนเซนเอง การส่งตัวเฉินจื้อก็เลยถูกมองว่าเป็นการตัดหางปล่อยวัดเพื่อเอาใจจีน และมันคือการหักหลังกลุ่มอิทธิพลมืดครั้งใหญ่ จนมีรายงานว่าหลังจากนั้นตัวฮุนเซนเองต้องใช้ชีวิตแบบระแวงหลังอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
โอเค ผมเริ่มเห็นภาพละ แปลว่าแหล่งข้อมูลของเรากำลังบอกใบ้ว่าฮุนเซนกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เอ่อกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือเปล่าครับ คือด้านหนึ่งก็ต้องเอาใจจีนด้วยการทลายแก๊งมาเฟีย แต่อีกด้านการทำแบบนั้นก็เท่ากับสร้างศัตรูที่น่ากลัวไว้ในบ้านตัวเอง แล้วแล้วการเปิดศึกที่ชายแดนกับไทยอ่ะ มันอาจจะเป็นวิธีเบี่ยงเบนความสนใจ หรือเป็นการแสดงพลังเพื่อเรียกความเชื่อมั่นจากกลุ่มอำนาจในประเทศกลับคืนมาหรือเปล่า
นั่นเป็นหนึ่งในทฤษฎีหลักที่บทวิเคราะห์หลายชิ้นชี้ไปเลยค่ะ ว่าความขัดแย้งชายแดนครั้งนี้อาจจะถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์หลายอย่างพร้อมกันสำหรับประชาคมโลกมันคือเรื่องอธิปไตย แต่สำหรับกลุ่มอำนาจภายในและสำหรับจีน มันคือเกมหมากรุกเดิมพันสูงที่เกี่ยวกับเครือข่ายอาชญากรรมพวกนี้สองสมรภูมินี้มันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกเลยค่ะ
และในขณะที่สถานการณ์ภายนอกกำลังวุ่นวายสุดๆ การเมืองในบ้านเราเองก็เหมือนมีคนโยนระเบิดลงมากลางวง จากเหตุการณ์คลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างคุณแพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในตอนนั้น กับฮุนเซนหลุดออกมาสู่สาธารณะ
คลิปนั้นกลายเป็นคลื่นสึนามิทางการเมืองเลยค่ะ เพราะมีประโยคสำคัญที่สร้างแรงกระเพื่อมมหาศาลคือการที่คุณแพทองธารพูดถึงกองทัพไทยในทำนองที่ว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาล แค่ประโยคเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ ผลกระทบตามมาทันที พรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลประกาศถอนตัวทันที มันนำไปสู่วิกฤตศรัทธาและสุดท้ายรัฐบาลก็ไปต่อไม่ไหว ต้องล่มสลายลง
นี่มันเหลือเชื่อมากนะครับที่ความขัดแย้งที่ชายแดน ซึ่งดูเหมือนเป็นเรื่องความมั่นคงระหว่างประเทศ มันสามารถส่งแรงสะเทือนกลับเข้ามาทำลายเสถียรภาพทางการเมืองภายในของเราได้โดยตรงและรุนแรงขนาดนี้ เหมือนทุกอย่างมันเชื่อมกันเป็นโดมิโนไปหมดเลย
และนอกจากการรบจริงกับการเมืองแล้ว มันก็ยังมีการใช้วาทกรรมโจมตีกันไปมาด้วยนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สวของกัมพูชาออกมาพูดจาพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก จนกระทรวงการต่างประเทศของไทยต้องยื่นหนังสือประท้วงทันทีว่า เป็นการกระทำที่รับไม่ได้ และแทรกแซงกิจการภายในค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วการสู้รบก็ต้องจบลงที่โต๊ะเจรจา ข้อมูลระบุว่ามีแรงกดดันอย่างหนักจากนานาชาติ โดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาในยุคของโดนัลด์ทรัมป์ที่ยื่นคำขาดมาเลยว่าจะใช้มาตรการกำแพงภาษีการค้าเล่นงานทั้งสองประเทศ ถ้ายังไม่หยุดยิงกัน
ค่ะ ข้อตกลงหยุดยิงมีผลในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม แล้วหลังจากนั้นไม่นานฝ่ายไทยก็ปล่อยตัวเชลยศึกชาวกัมพูชา สิบแปด คนที่จับกุมไว้ ซึ่งก็เป็นสัญญาณว่าสถานการณ์ที่ร้อนระอุได้คลี่คลายลงในระดับหนึ่ง
พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดหมดดอกกันแบบนี้ มันชัดเจนเลยนะครับว่าวิกฤตการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องข้อพิพาทเรื่องดินแดนไปไกลมาก มันคือภาพสะท้อนของปัญหาที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้นเลย ทั้งเกมการทหาร การบีบคั้นทางเศรษฐกิจ อิทธิพลขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็ความเปราะบางของการเมืองภายในของทั้งสองฝั่ง
ถูกต้องเลยค่ะ แม้เสียงปืนจะเงียบไปแล้ว แต่ข้อมูลทั้งหมดนี้มันบอกเราว่ารากของปัญหามันยังอยู่ครบเลย ทั้งพื้นที่ทับซ้อนที่ยังตกลงกันไม่ได้ หรือเครือข่ายผลประโยชน์สีเทาๆ มูลค่ามหาศาลที่ยังฝังตัวอยู่ตามแนวชายแดน ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น มันอาจจะไม่ใช่ตัวโรค แต่เป็นเพียงอาการที่แสดงออกมาเท่านั้นเองค่ะ
นั่นสินะครับ มันเลยทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้สำหรับอนาคตเลยว่า เมื่อผลประโยชน์ของผู้มีอำนาจทั้งในและนอกระบบพวกนี้ ถูกคุกคามอีกครั้ง ไม่ว่าจะจากฝั่งไหนก็ตาม สันติภาพที่ดูเหมือนจะกลับมาแล้ว แต่ตั้งอยู่บนรากฐานที่เปราะบางขนาดนี้ มันจะอยู่กับเราไปได้นานแค่ไหน